สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Rush Royale นะครับ ก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกิจกรรมของเกมนี้นะ มันจะมาเป็นช่วงๆนะครับ เป็นแบบ 3 วันเว้น 3 วันประมาณนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่หน้าตรงนี้ที่เป็นเหมือนรูปมงกุฎ โอเค มันก็จะมีกิจกรรมทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือเป็น Mirror Match อันนี้ตอนนี้ก็คือยังเปิดอยู่ เปิดให้เล่นอยู่นะ ก็เป็นแมตช์แบบตัวระบบอ่ะจะสุ่มให้ตัวละครทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเด๊ะๆเลย ทีนี้ก็การจะชนะก็อยู่ที่ความรู้ความเข้าใจของตัวละครทุกๆตัวในเกม ประมาณนี้ เราสามารถสู้กับคนอื่นได้แม้เราพลังจะน้อยกว่าเขา แบบในความจริงอ่ะเราพลังน้อยกว่าเขาแน่ๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าในนี้ทุกคนจะเท่าเทียมกันครับ ก็คือสุ่มตัวเหมือนกัน แล้วก็สู้กัน แล้วก็จะมีเวลาเล่นประมาณ 3 วันครับ 1 อีเวนต์นะ แล้วก็หลังจากจบไปก็จะเว้นพักไม่มีกิจกรรมอะไรเลย3 วัน 3 วัน ปึ๊บปึ๊บ ต่อไปจะเป็น Rush for Glory อันนี้จะเป็นการเล่นแบบมันจะให้เราเลือกตัวละครนะครับ 1 ใน 3 ตัวลงทีมนะ แล้วมันจะสุ่มให้เราเลือกทั้งหมด 5 ครั้ง มันจะค่อนข้างเป็น pattern เดิมๆ ผมบอกเลยนะ pattern เดิมก็คือ ถ้าเราเล่นบ่อยๆ เราจะรู้ว่าถ้ามีตัวนี้อยู่ ในตอนแรกอะแล้วตัวต่อไปอะมีโอกาสจะเป็นตัวอะไรบ้าง ประมาณนี้ เพราะเกมก็จะกำหนดมาให้ที่มันพอจะ combo แล้วสู้กันได้ แบบสู้ชนะได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ที่ว่าทั้งสองฝ่ายอะใน 3 ตัวนั้นอะเลือกทั้งหมด 5 ครั้งอะจะเลือกตัวไหนมา ก็อันนี้ก็อยู่ที่ว่าดุลพินิจนะครับ แต่ว่ามีเวลาจำกัดแค่ 30 วิก็คือมันต้องเลือกไวมาก ต่อมา Royal ทาเทลอะไรไม่รู้สักอย่าง <laughs> ก็เป็นระบบแบบให้เราจัดทีมได้เลย ว่าเราต้องการเอาทีมไหนไปลงแข่งกับคนอื่น ซึ่งเมื่อเราเอาตัวนั้นเล่น 1 รอบแล้วพลังงานจะลด ซึ่งถ้าพลังงานลดเราจะได้รางวัลจากปกติเราจะได้สมมติชนะเราได้ 100 แต้มอีเวนต์ใช่ไหม แต่ถ้าเราแพ้เราได้ 50 แต้มอีเวนต์ แต่ถ้าเกิดพลังงานไม่ได้เต็ม100แบบเราสู้ไปแล้ว 1 ครั้ง พลังงานเหลือ 75% เวลาเราชนะเราก็จะได้แค่ 75 แต้มอีเวนต์นั่นเอง ประมาณนี้นะ ก็ต่อมา อีเวนต์สำคัญตรงไหน อีเวนต์ แต่ละอีเวนต์จะได้ของรางวัล เหมือนกัน ตรงเนี้ยเหมือนกันเลย แถบตรงเนี้ยเหมือนกัน แต่อาจจะมี อีโมจิตรงเนี้ยที่เปลี่ยนไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วของรางวัลหลักๆ เช่นเหรียญแรก หรือว่า ทอง หรือว่ากล่องเคสที่ได้ผงทองเพื่อเอาไปแลก เป็นการ์ดสีทองอ่ะ จะเหมือนกัน แล้วก็ที่แตกต่างกันก็คือของที่ขายใน store ตัวละครฮีโร่พิเศษ อันนี้คือตัวละครพิเศษนะ มันจะไม่เหมือนกันในแต่ละอีเวนต์ จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าการจะเก็บให้ได้ 1,800 อ่ะ สำหรับสายฟรีอ่ะ ก็คือ ต้องเก็บประมาณ 5 รอบ 5 รอบนะ 5 รอบ ใช่ไหม 5 รอบ ก็คือ โอกาสที่เราจะเล่นชนะได้สูงสุดอะรอบหนึ่งอะมันจะได้ประมาณ 400 แต้มอันเนี้ย ก็คือต้อง 5 รอบ 5 รอบนี่ก็คือประมาณ 2-3 เดือนมั้ง 3 เดือน ประมาณ 3 เดือน เอ้ย ไม่รู้อะจำไม่ได้วะแป๊บหนึ่ง 1 อีเวนต์มันอาทิตย์หนึ่ง มันประมาณ 21 วัน 21 วัน โอ้ แปลว่าเกือบ 5 เดือนอะอาจจะ 4-5 เดือนนั่นเอง อาจจะประมาณ 4-5 เดือนนะ ก็เลยส่วนใหญ่เวลาผมแลกนะครับ ผมก็จะแลกเป็น Magic Dust อันนี้นะครับ แต่ตอนตัวละครผมสีม่วงใกล้ๆเต็มอะผมก็เลย แลกเป็นตัวนี้มา ฮีโร่สีม่วงนะ เป็นตัวละครฮีโร่สีม่วง ปึ๊บ ต่อมา แต่ถ้าเกิดเราเป็น part เติมอะครับ พวกอีเวนต์พวกนี้นะ ถ้าเราทำถึงแต้ม 5,000 เนี่ย แน่นอนว่าแค่ตั๋วฟรีไม่พอครับ ต้องใช้เพชรในการซื้อตั๋วด้วย ถึงจะเล่นพอถึง 5,000 นะ แล้วเราจะสามารถได้เหรียญตรงเนี้ยถึง 1,800 แลกตัวละครได้ 1 ตัวเลยนั่นเอง ก็ประมาณนี้ อีเวนต์มีความสำคัญในการหาตัวละครสีทองเยอะมาก โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ